ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้เรามีข้อจำกัดหลายอย่างในการทำงาน หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เฮ้ยทำไงดีล่ะเนี่ยพรุ่งนี้วันที่15พฤศจิกายนแล้ว ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปที่ไหนดีไอ้ยายบ้องมันก็ได้จองตั๋วเครื่องบินไปแล้วซะอีก เอาไงดีวะ ยายบ้องนะยายบ้อง เออ นั่งหาแล้วกันว่าไปเที่ยวที่ไหนดี น่าสนใจ หรือว่าจะเป็นที่นี่ดี ไม่ นี่ก็ไม่ เนี่ย ไม่ ไม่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 มีอะไรเลย เฮ้อ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นที่นี่ล่ะ
Yeah.
ต้องขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกับผมเมลวาคนเดิมนะครับจากช่องเมลวาส เป็นไงครับห่างหายกันมานานคิดถึงผมหรือเปล่า ผมไม่ได้ติดเกม ไม่ได้ติดใครที่ไหนครับ ใช่เหรอวะ ก็ไม่ว่างนะครับช่วงนี้ เนื่องด้วยแบบภาระงานที่มากขึ้นผมก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำคลิปมากขึ้นนะครับแต่วันนี้ผมกลับมาแล้วครับ สาเหตุที่ผมกลับมาก็เนื่องจากการที่เพื่อนผมได้มาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ก็คือมาเที่ยวที่บ้านผมนั่นเอง ผมก็เลยคิดว่า พาเพื่อนไปเที่ยวดีกว่า และเพื่อการนั้น นี่ครับ สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นอยู่นี้ นั่นคือคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรายังไงล่ะ เป็นไงผมฉลาดไหม ให้เพื่อนมาเที่ยวพาเพื่อนเที่ยว แล้วก็ได้คอนเทนต์ลงช่องยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเป็นไง easy นะครับที่ที่ผมจะพาเพื่อนไปเที่ยววันนี้ก็คือหาดทรายยาวนะครับ โอเคถ้างั้นเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ไป ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้ก็รอเพื่อนผมอีกสักแป๊บหนึ่งก็คงจะมาถึงกันละ ก็วันนี้ระยะทางไปหาดทรายยาววันนี้ก็คือ 15.2 กิโลเมตรนะครับ คงถึงในเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ผมถึงหาดทรายยาวกันแล้วนะครับ เจอกัน ครับระหว่างที่เรากำลังเดินทางผมก็จะขอพูดถึงข้อมูลโดยทั่วไปของหาดทรายยาวก่อนนะครับ หาดทรายยาวนะครับเป็น
หาดที่ตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวของจังหวัดสตูลมีลักษณะเป็นแหลมที่ยื่นเข้าไปในทะเลอันดามันห้อมล้อมไปด้วยหาดทรายสีขาวสะอาดสวยงามแล้วก็ยังมีหมู่บ้านชาวประมงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากด้วยนะครับ ด้วยจุดเด่นเหล่านี้นะครับก็จะทำให้หาดทรายยาวเป็นจุดเช็คอินหรือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดสตูลนะครับเนื่องจาก ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลกันเข้ามาในทุกๆปีครับ ก็ ระยะทางในการเดินทางก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-15 กิโลเมตรจากตัวเมืองนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองครับ นี่พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงหาดทรายยาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะว่าอะไรหลังจากนี้ขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะครับ หิวมาก ครับตอนนี้ฝนก็ตกเฉยเลยนะครับ โห ก็ต้องขึ้นมากินบนรถนะครับจังหวะ ค่อยรอฝนหยุดตกก็ค่อยไปเดินเล่นกันต่อ ครับผม นี่ไอติม ตอนนี้ครับพวกเราก็ได้เดินทางมาถึง หาดทรายยาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นทะเล ถ้ามาตอนอากาศดีๆน่าจะสวยมากเลยนะครับแต่ว่า ตอนนี้มันอย่างที่บอกครับสภาพอากาศไม่เป็นใจ ฝนใกล้ตกมืดมากเลย นั่นแหละครับ นี่ครับก็จะเป็น หาดทราย ที่ยาวไปเรื่อยๆครับตามชื่อเลยหาดทรายยาว ก็จะเป็นพื้นที่แบบ ทรายตรงนั้นก็จะเป็นทะเลครับนู้นก็จะมีหินประปรายป่าโกงกางอะไร ตามแบบทะเลทั่วไปนะครับ ร้านอาหารเมื่อกี้ก็ รสชาติก็ใช้ได้นะครับ อาจจะมีแบบ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าคุณมาคุณอาจจะต้องรอนิดหน่อยเพราะว่า คนมันก็เยอะครับ แล้วก็ บางทีเขาอาจจะทำไม่ทัน ก็อาจจะมีข้อเสียเรื่องเวลาในการรอนิดนึงแต่ว่าถ้าคุณรอได้ระหว่างนั้นคุณก็นั่งคุยกับเพื่อนไป นั่งกินลมชมวิวไปพลางๆ ผมว่ามันก็เป็นเวลาที่ไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้นนะครับ พอดีเรามาช่วงตอนเย็นด้วยอาจจะไม่ค่อย บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยดีขนาดนั้นก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาลงไปข้างล่างนะครับสักครู่ โอเคครับ อันนี้ก็คือเดินลงมาจาก ขอบ คุณสามารถเดินไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็จะพอมีขยะ ตรงนี้นะครับก็เป็นโขดหิน ที่ มีสัตว์ถ้าลองสังเกตดูนะครับตรงพื้นก็จะมีแบบสัตว์ เล็กๆน้อยๆแบบพวกปูอะไรมากมาย แต่ว่าเดินเวลาเดินก็ระวังระวังก็ได้ครับ อยากเล่นน้ำมากนะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำลง ถ้ามาตอนเช้าน่าจะบรรยากาศ สวยกว่านี้เยอะครับแนะนำว่าทีหลังถ้าจะมาก็มาตอนเช้าก็ดีนะครับ ลองฟังเสียงน้ำทะเลไปกับผมนะครับ นี่ ยืนอยู่ตรงทะเลเรียบร้อย ที่เพื่อนบางคนอาจจะไม่ได้ยินมานานเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดนะครับนี่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับถ้าไปเที่ยวไปไหนก็ใส่แมสอะไรให้เรียบร้อย ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะครับเพื่อความห่วงใยนะของจากผมนะครับ เอาทะเลมาฝากทุกคนครับ โอเคนะครับกลับที่พักกัน ครับตอนนี้ผมก็เดินทางกลับมาถึงที่บ้านของผมเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ก็ฟ้าเริ่มมืดผมก็คงนอนเลยนะครับหลังจากอาบน้ำกินข้าวเสร็จ ก็วันนี้นะครับสิ่งที่ผมได้รับก็คือ การได้ไปเที่ยวกับเพื่อนการได้เที่ยวได้กินอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้ไป refresh ตัวเองจาก ความรู้สึกหรือความเครียดมากๆที่สะสมมาจากการทำงานต่างๆครับถ้าทุกคนผมก็ขอแนะนำว่าถ้าทุกคนมีเวลาว่างก็อยากจะให้หาที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในที่ที่ตัวเองสนใจไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำตกที่ไหนก็ได้นะครับที่คุณอยากไป ซึ่ง ถ้าอยากจะมาก็ได้นะครับที่ที่ผมไปวันนี้หาดทรายยาวพูดอีกครั้งนะครับก็อยู่ ไม่ไกลมากจากตัวเมืองครับประมาณ 10-15 กิโลเมตรเอง ถ้าทุกคนสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ที่ด้านล่างนะครับไปตามกันได้ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ก็ ผมก็จะขอจบคลิปไปด้วยการ ขึ้น footage สวยๆที่ผมไปถ่ายมาได้นะครับจะสวยไม่สวยยังไงก็บอกได้นะครับ บ๊ายบาย ปัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัดสินใจแล้วที่นี่นี่แหละหาดทรายยาวโทรหายายบ้องเลยแล้วกัน ยายบ้อง ใช่ไหม นี่พรุ่งนี้ ก็ไปสตูลใช่ไหมก็ ไปเที่ยวหาดทรายยาวกันก่อนไหม ไม่ไกลด้วยหาของกินเลยทีเดียว โอเคโอเค เพลียแหละ หาชุดว่ายน้ำไปด้วย ดีมาก งั้นบ๊ายบายเจอพรุ่งนี้นะ เอาละ Nice.